อ่านดูแล้วมันสารอะไรแต่อะไรมันครบหมดเลยว่ะว่างั้นเนาะมันครบดีว่ามันอยู่ในขวดเดียวกันเนี่ย
อืม อืม
นะแล้วก็ งั้นแล้วก็มาคุยกันแล้วก็ว่า เราก็มีตังค์น้อยเนาะ เอามาฉีดครั้งแรก พอมึงเป็นไงมั่งอ่ะพอมึงบอกมันก็ดีเนาะ
ใบมันจะนวลออกเป็นมันแรกมันจะออกแดงๆ
อืมแต่พอฉีดโสมแดงมาแล้วมันใบเขียวมันเงา
มันจะเป็นเงา
มันก็ถูกใจดี
ครับ
แตกดอก
เออ
แตกดอกเห็นไหม
มันแตกดอกก็แสดงว่าเดี๋ยวมันมีลูกอีกใช่ไหมนะ
ใช่นั่นดอกดูไปนี่ของใหม่
มันแตกยอดงี้เลยเหรอ
เรายังดูยังคุยกับเขาบอกโอ้โหไม่น่าเชื่อนะฉีดแล้วมันแตกดีนะ
ใช่ไหม
เราก็ชอบ
ปกติกี่วันฉีดครับ
10 วัน
10 วันฉีดทีนึงอ๋อ
แล้วก็นี่มาของโสมแดงเราก็กะว่าแบบ จะล่นลงอีกคือยาที่เรามันใช้มามันแรงไง
อืม
เราใช้ยาแรงมาตลอดใช่ไหม
ครับ
แล้วแต่มันเราก็ใช้ต้นทุนสูงกว่าฉีดครั้งนึงก็เป็นพันนั่นแหละ
เป็นพัน ถ้าเกิดนี่มาดี
อันนี้เราฉีดทีนึงขวดนึงพอดีขวดนึงพอดีเลย
หมดนี่เลยขวดหนึ่งประมาณกี่ไร่เนี่ย
ขวดนึงพอดี3 ไร่ก็กว่า
3 ไร่กว่าขวดหนึ่งพอดี
ขวดนึงพอดี5 ถัง
ต่อครั้งอะครับ 5 ถัง
ต่อครั้ง
อ๋อ
5 แกลลอน200 ลิตร
เหรอ
เนี่ยประมาณเห็นชัดนี่คือแบบตรงที่มันแตกนี่เนี่ยแตกแล้วมันออกดอกมาอย่างนี้เนี่ยเรารักแค่นี้
อืม
บางต้นมันแตกแล้วมันจะออกดอกมาอย่างนี้เลยรัก บางต้นมันไม่ใช่แตกแค่นี้นะมันหลายดอกนะแต่ละชอบ
เลยชอบเลยรักสมแดงเลยใช่ไหมเออ
แต่เริ่มรักที่แรกก็ ครั้งแรกกันเนาะแต่ไม่ใช่คนแบบไม่กล้านะ
อืม อ่าแต่นากาการนะ
มันต้องลอง
อืมถ้าแตกเยอะมันจะดี
แตกเยอะยิ่งแตกแล้วมีดอกตามมาเราก็จะได้เยอะเอง
อืม
วันนั้นเขามาดูเรายังบอกนี่มาดูมาดูอลังการเลยเนี่ย
แล้วยังอยู่ไหม
<laughs> ก็มันแตกยังอยู่
ไปนะไปดูดีกว่าโอเค
ไปดู
โอ้โห
นี่ แตกก็แตกยอดดอก
ไหนไหน นี่เหรอ แล้วปกติมันเคยแตกเยอะขนาดนี้ไหมครับ
เห็นไหม ไม่มันก็จะเป็น ได้พอประมาณ
นะ นะ
อลังการ
อลังการเลยเหรอ
เอาดูสิเนี่ย
นะ
ถ้าอย่างนี้นะลูกจะเป็นพั่วเลยเนี่ยถ้าดอกเป็นพั่วอย่างนี้นะลูกจะเป็นพั่วเลย
อ่านี่อะไรอ่ะ
เห็นไหมก็แน่ๆ เห็นไหมเล่า
อืม
ยังบอกพอมึงเริ่มอลังการ เริ่ม <laughs> ปีโน่นปีนี่เราเห็นแล้วพองี้ไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันน่าเชื่อไหม
นะ
ฮะ
ชื่นใจไหมอย่างนี้
ชื่นใจแต่เราเห็นอย่างเงี้ยชื่นใจเนี่ยเห็นไหม
ครับ
อย่างนี้แหละเดี๋ยวถ้าออกลูกมานั่นกิ่งลูกมาอย่างนี้เลยเนี่ย
ไหนกิ่งมันจะเป็นยังไงถ้าเอา
ถ้าลูกโตแล้วก็อ่อนลงมานี่เลย
เหรอ แล้วน้าผู้ชายเป็นยังไงบ้างดูแลว
อ้าวก็เขาเรียกมาดูไง
เหรอ
<laughs> เรียกมาดูโอ้พอมึงมันมาอลังการงี้วะก็เนี่ยกันผล พอก็บอกแม่งดีใจบอกดีใจที่อยากจะได้อย่างเงี้ยมันเป็นปั้นอย่างเงี้ย
เหรอ
มันเป็นปั้นอย่างงี้ก็คือเนี่ยไหมนะดอก หัวไม่รู้จักกี่ดอกอันนี้นี่คือเป็นหัวไม่ขีดละ
ครับ
หลอด
อืมรอดเลยใช่ไหม
ได้หม่ำแน่
ได้หม่ำแน่
เพราะเวลามันโดนยาไอ้โสมนี่แล้วเป็นแบบนี้
<laughs> ครับ มันเป็นยังไงโอ้โหมันเงามันเขียว
นะ มันก็จะไม่เป็นแบบมันก็จะไม่เป็นเนี่ย มันก็จะไม่เป็นไม่มีจุดไม่มีตำหนิไงฮะ
นี่เหรอ
มีตำหนิไหมไม่มีตำหนิ
อืมอันนี้โดนโสมแดงแล้ว
ยอดยืด โดนแล้วเนี่ยที่ออกนะ
เหรอ
ก็นี่ไงใบมันฉลาดมันจะแก่ก็ไม่แก่จะอ่อนก็ไม่อ่อนใช่ไหมล่ะเนี่ย
อ่า
จะแก่ก็ไม่แก่จะอ่อนก็ไม่อ่อน
อันนี้เขา
อย่างนี้มันแก่แล้วอะ
เรียกใบฉลาด
ใบฉลาด
แล้วแก่แล้วอย่างเงี้ย
เนี่ยแก่แล้ว
ไม่ฉลาดแล้ว
ไม่ฉลาด
<laughs>
อยากจะเริ่มโง่เลยอยากจะล่วงเลยใบอะเห็นไหม
อ๋อ ถ้าใบโง่เนี่ยมันจะร่วง <laughs> เออ
ใบโง่มันจะล่วง อย่างเงี้ยก็ชื่นใจ
ใช่ไหม
ไม่ต้องมีถึงก็ เต็มเลยตรงโน้นมั่งตรงนี้มั่งให้เป็นอย่างนี้ก็ยังดี
อย่างนี้ก็พอใจแล้วเนาะ
ยังมะนาวเห็นไหม
อ่าโอ้โหนี่ใช่ไหม
เห็นหัวไม่ขีดงี้ก็ชื่นใจแล้ว
พอ อยู่แล้วใช่ไหม
อยู่แน่แต่เรียน
ได้หม่ำ
ได้แน่
<laughs> อลังการ
ได้หัวไม่ขีดงี้ก็ชื่นใจนึงก็เรา เราพอใจแล้ว